ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ได้จบลงไปแล้ว RONALDO ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม โดยการพาทีมเรอัลมาดริดกวาดแชมป์ไปถึง สี่ แชมป์ ได้รับรางวัลส่วนตัวและสร้างสถิติที่ดีที่สุดของฤดูกาลเอาไว้ รางวัล Player of the Season ติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล ขึ้นแท่นดาวซัลโวลาลิก้า สามสิบสี่ ประตู สาม แอสซิสต์จาก สามสิบแปด นัด ดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สิบหก ประตู สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สิบห้า นัด Man of the Match ยี่สิบสาม ครั้ง นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน สี่ ครั้ง และติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ถึง เก้า ครั้ง และฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด มันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ชีวิตของเขายังคงดำเนินการต่อ และแน่นอนว่าความยากลำบากมันอาจจะกำลังรอเขาอยู่ RONALDO เริ่มต้นฤดูกาลด้วยทัวร์นาเมนต์พรีซีซั่น โดยโปรแกรมการแข่งขันเขาต้องเจอกับ อัลฮิลาล เชลซี และอินเตอร์มิลาน RONALDO โชว์ฟอร์มในช่วงอุ่นเครื่องได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการกดไปถึง สาม ประตู สอง แอสซิสต์จาก สาม นัด พาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์พรีซีซั่นไปครอบครอง ในปีนี้ เอ็มบัปเป้ย้ายมาใส่เบอร์ สิบ และ RONALDO เปลี่ยนจากเบอร์ สิบเจ็ด มาเป็นเบอร์ เก้า แทนที่เอ็มบัปเป้ เนื่องจากการย้ายทีมของลูก้าโมดริกที่ย้ายซบ เอซีมิลาน เกมถัดมาก่อนเปิดฤดูกาล เรอัลมาดริดมาตามนัดกับนัดชิงชนะเลิศ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ต้องดวลกับทีมจากพรีเมียร์ลีก คริสตัลพาเลซ เจ้าของแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมการแข่งขันยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับ ระหว่างเรอัลมาดริดครับ เจอกันกับคริสตัลพาเลซครับ โอกาสของคริสตัลพาเลซแล้วจบด้วยซ้ายนะว่าบอลไม่แรงพอครับ ยังไม่ผ่านมือติโบกุตัวครับ โอกาสได้ส่วนของเรอัลมาดริดครับ เบิร์นมาถึง RONALDO RONALDO ยิง โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์แล้วครับ ดูเหมือนบอลมันจะไปโดนมือเลยครับ เป่าฟาวล์ไปแล้วครับ โอ้โห มือเด้งไปข้างหลังเลยครับ ไม่ได้เก็บครับ เก็บไม่ทันครับ เป็นคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับ ที่จะรับหน้าที่สังหารจุดโทษครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำประตูไปค่อนข้างเยอะครับ แต่เป็นรองแค่ RONALDO คนเดียว และเอ็มบัปเป้ครับ หนึ่งประตูศูนย์ครับ เรอัลมาดริดขึ้นนำคริสตัลพาเลซในนาทีที่ สิบเอ็ด ครับ จากคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับ เจ้าของเบอร์ สิบ ในฤดูกาลนี้ครับ เปลี่ยนมาใส่เบอร์ สิบ แทนลูก้าโมดริกครับ จังหวะวางเท้าครับ วางเท้าได้ดีมากครับ ไปเข้าไป โอกาสของคริสตัลพาเลซนะครับ ออกขวามา เบิ่นมาตรงกลางมีแล้วไปเองครับอือหือคาริลัสครับไปทำฟาวล์ ใส่ผู้เล่นคริสตัลพาเลซครับ แบ็กซ้ายจากเบนฟิก้าครับย้ายมาในฤดูกาลนี้ครับค่าตัวห้าสิบล้านยูโรครับ จังหวะที่เข้าเนี่ยโดนบอลนะครับแต่ว่ามันก็ไปโดนขาของผู้เล่นด้วย โยนเข้ามาเบลลิงแฮมเคลียร์ออกทิ้งออกไปก่อนเอาเส้นถึง RONALDO ครับ ฝากให้เบลลิงแฮม เอาแล้วพยายามจะเล่นชิ่งครับแต่ไม่ผ่านครับ RONALDO เบิ้ลให้บาเบ้แล้วจบด้วยเอ็มบัปเป้หรือเปล่าเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหผู้ตัดสินเป่าเป็นล้ำหน้าไปแล้วครับ ล้ำหน้าเอ็มบัปเป้นะครับ ดูการทำเกมของเรอัลมาดริดครับ ต่อบอลกันไปเรื่อยๆจนถึงจังหวะสุดท้ายครับแต่ว่าจังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับ RONALDO วนวนอยู่แล้วส่งให้อาดากุลาอาดากุลาได้จบโอ้โหไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ ยังเซฟไว้ได้ครับ เอ็มบัปเป้ โอ้โหผู้ตัดสินเป่าฟาวล์อีกแล้วครับและเป็นจุดโทษอีกแล้วครับ ครั้งที่สองของเกมนี้ครับ โอ้โหสองครั้งติดนะครับ ลูกจุดโทษวันนี้ออกง่ายเหลือเกินครับ ภาพมันมองไม่ชัดแหละครับว่าไปโดนตรงไหนครับ คนเดิมครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ กับการสังหารจุดโทษลูกที่สองครับ โอ้โหแล้ว super save ครับยังไม่ได้ลูกที่สองครับเรอัลมาดริดครับ โอ้ต้องชื่นชมคนนี้เลยครับ พยายามจะยิงเล่นทางแต่ว่าผู้รักษาประตูไปถูกทางครับ ยังนำแค่หนึ่งประตูเท่านั้น ยังไม่ได้เพิ่มเลยครับ RONALDO โยนถึงชูอาร์เมนี่ได้โขกแต่ว่าไม่ได้แรงมากครับ โอกาสได้สวนของคริสตัลพาเลซครับ จิ้มถึงด้วยแล้วยิงติดบล็อกครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาต้องเริ่มกันต่อครึ่งหลังครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครึ่งหลังแล้วครับ ตรงนี้หลอกสวยครับ ข้างในมีตรงกลางโอกาสของคริสตัลพาเลซจ่อๆแล้วโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งประตูหนึ่งครับตีเสมอจนได้ครับ เจ้าของแชมป์ยูโรป้าครับประมาทไม่ได้ กลับเข้าสู่เกมจนได้ครับคริสตัลพาเลซ จังหวะแรกเนี่ยติดมือติโบกุตัวครับแต่จังหวะที่สองนี่ไม่ไหวครับ RONALDO เล่นชิงกับชัวมินี่ แต่จบด้วยเบลเบเด้แต่ว่ายังเซฟได้ครับ ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู วันนี้เนี่ยช่วยไว้ได้หลายจังหวะนะครับ เราดูอีกครั้งของบาเบเด้ครับ วางเท้าแล้วยิงเข้าไป ยังไม่ห่างตัวผู้รักษาประตูมากครับ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไปเองถึง RONALDO RONALDO แล้วจบด้วยชูอาร์เมนี่เดี๋ยวว่าไม่ผ่านอีกแล้วครับ มีเต่ายิงยัดเลยแล้วผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษอีกแล้วครับสามจุดโทษครับ โอ้โห เพลียเลยครับออกง่ายเหลือเกิน ดูครับยิงไม่รู้ไปโดนอะไรน่าจะโดนแขนของผู้เล่นคริสตัลพาเลซนะครับ ก็เป็นเอ็มบัปเป้อีกครั้งครับที่จะได้แก้ตัวนะครับ จุดโทษครั้งที่สามของเกมนี้ครับ เอ็มบัปเป้ยิงแล้วโอ้โหชนคานครับโอ้โห ก็ยังไม่ได้ครับ ยิงแล้วยิงอีกก็ไม่ยังไม่ได้ไม่ออกง่ายๆครับ ได้โขกและเข้ามือผู้รักษาประตูไปเลยครับ บาเบเด้ อาดากูแลเห็น RONALDO แล้วถึง RONALDO หนีได้ RONALDO ไปเอง RONALDO ยังหมุนโอ้แล้วโชว์ skill ครับ จบด้วยเอ็มบัปเป้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับเอาจนได้ครับ <laughs> สุดท้ายก็เอาจนได้ครับพยายามไปหลายรอบเลยครับจุดโทษถึงสามรอบครับได้มาแค่หนึ่งครับ แต่ก็เอาจนได้เลยครับ สองประตูหนึ่งครับเรอัลมาดริดครับ ขึ้นนำคริสตัลพาเลซครับ แล้วยิงแรงด้วยครับ สบายใจขึ้นหน่อยครับชาบีอลอนโซ มีการเปลี่ยนมานั่งสำรองครับส่งดาวรุ่งลงมาครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับเป็นเรอัลมาดริดที่ชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูหนึ่งครับ แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพก่อนเปิดฤดูกาลเป็นของเรอัลมาดริด สกอร์สองต่อหนึ่งเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับนาทีที่สิบเอ็ดแล้วก็นาทีที่แปดสิบสองครับส่วนของคริสตัลพาเลซเป็นมาเตต้าครับนาทีที่สิบเก้า ก็เป็นถ้วยที่ห้าของชาบีอลอนโซที่เข้ามาคุมเรอัลมาดริดนะ เป็นกัปตันครับ เฟเดริโก บาเบเด้นะครับที่จะ รับหน้าที่ชูถ้วยในวันนี้ครับ ยินดีกับเรอัลมาดริดครับ แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบห้าครับ จบเกมเรอัลมาดริดเฉือนชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งจากเอ็มบัปเป้ทั้งสองประตู และแน่นอนว่ามันมาจากแอสซิสต์สุดสวยของ RONALDO จึงทำให้เรอัลมาดริดเถลิงคว้าแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพไปครอบครอง เปิดฤดูกาลนัดแรกเจอกับอาลาเบส เรอัลมาดริดได้แจ้งกับชาบีอลอนโซว่าให้สิทธิ์เขาเต็มที่ในการ drop หรือซื้อนักเตะเพิ่มโดยการถอดตำแหน่งกองหน้าออกไปหนึ่งคนจึงเหลือพื้นที่ให้ศูนย์หน้าแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าชาบีอลอนโซวางหมากตรงนั้นไว้ให้เอ็มบัปเป้และ RONALDO ด้วยเหตุนี้วินิซิอุสจึงโดน drop ไปนั่งสำรองเพราะแผนการเล่นของชาบีคือการให้นักเตะช่วยกัน pressing ซึ่ง RONALDO ตอบโจทย์กว่าวินิซิอุสจูเนียร์ เปิดฤดูกาล ฟุตบอลกลับมาคลึกครื้นอีกครั้ง หลังจากพักช่วงซัมเมอร์ นักเตะกลับเข้าสู่ทีม และเกมลีกนัดแรก เป็นการบุกไปเยือนถึงถิ่นเจ้าแก่ดำ อาราเบส ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ นัดแรกในลาลีกาครับ แล้วโอกาสของอาราเบสไม่ผ่านเดียวเส้น แต่ยังได้อยู่ได้จบด้วยแล้วก็ยังโอกาสของโอ้โห พูดชื่อไม่ทันแล้วครับ ยิงเลยครับ ยิงไปไหนครับลูกนี้ ยิงทิ้งออกไปเองครับ ไม่มีอะไรครับ จังหวะที่จับแล้วยิง ไม่ตรงกรอบครับ ตรงเสาแทนครับ RONALDO ได้ลากเข้ามา RONALDO โยนเข้ามาไม่มีใครครับ ก็ถึง RONALDO เก็บได้ ฝากที่อาดากุลา ดากุลาตอกมาให้เบลลิงแฮมโอ้โหหนึ่งประตูศูนย์เลยครับเบลลิงแฮม โอ้โห จังหวะดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับ แต่มันมีครับ เรอัลมาดริดนะครับขึ้นนำนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับจากเบลลิงแฮมครับ รู้จังหวะวางเท้าครับ เต็มข้อเลยครับ แล้วได้จบครับโอ้โหยัง super save อีกแล้วบินอีกแล้วครับ มันก็มาแล้วก็เซฟอีกแล้วครับติโบกูตัว โอ้แล้วแกเซฟได้ไงครับใกล้ขนาดนี้ โอกาสอีกครั้งของอาราเบสครับ ไปเองแล้วหลุดด้วยโอกาสอีกแล้วแล้วไม่เหลือครับลูกนี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตีเสมอได้ครับ อือหือแล้วทรงผมเท่มากครับ กลมกว่านี้ก็คือเอาไปเตะแทนลูกบอลได้เลย RONALDO ไปเอง RONALDO แล้วอืมฟาวล์แล้วครับ แล้วก็เป็นคนนี้คนเดิมครับเพิ่งยิงประตูได้ก็รับใบเหลืองก่อนครับ ไม่ค่อยพอใจเลยครับ RONALDO ก็เสี่ยงอาการบาดเจ็บครับเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลก็โดนเข้าหนักแบบนี้ครับ เบลลิงแฮมถึงเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จ่ายทะลุมาถึง RONALDO โอกาสของ Cristiano Ronaldo สองประตูต่อหนึ่งครับขึ้นนำอีกครั้งครับในนาทีที่สี่สิบสี่ครับ จาก Cristiano Ronaldo เบอร์เก้าครับฤดูกาลนี้ มาใส่แทนเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้นี่โยกไปใส่เบอร์สิบเลยครับ จังหวะวางเท้าดีเลยครับเต็มข้อเลยครับ ไม่รู้จะช่วยเซฟยังไงครับ แล้วดักได้แล้วเป็นเอ็มบัปเป้ได้ติดเครื่องแล้วเอ็มบัปเป้ข้างหน้ามิโรโดเอ็มบัปเป้จบเองครับ super save ครับปัดทิ้งออกไปครับ โยนเข้ามายังไม่พ้นขีดอันตรายครับ แล้วจบด้วยเบลลิงแฮมก็บินอีกแล้วครับ บิลลิงแฮมอีกครั้งหนึ่งบิลลิงแฮมยิง แต่ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับ เป็นจุดโทษครับ แฮนด์บอลของกองหลังครับ ไม่แน่ใจว่ากองหลังหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วมือหมุนเป็นลูกกลิ้งเลยครับ หมุนเป็นสว่านเลย มีการเปลี่ยนมานั่งสำรองครับเป็นดีเทลเซนออกนะครับแล้วก็เป็นรูดิเกอร์เข้ามาแทนครับ เอ็มบัปเป้ครับโอกาสของเอ็มบัปเป้แล้วสามประตูต่อหนึ่งเลยครับนำห่างออกไปแล้วเรอัลมาดริด ยิงแข่งกับ RONALDO ครับเอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าของเรอัลมาดริดนี่คือใครก็ได้ครับ หลุดไปมีโอกาสทำประตูได้หมดเลยครับ RONALDO หมวกมาอืมบินแล้วครับ บินเหมือนกันครับแต่เป็นกองหลังบินแทนครับ เป็นเมนดี้ครับที่จะเข้ามาแทนที่ของเอเดร์มิลิเตาครับ เอ็มบัปเป้เห็น RONALDO แล้วเอ็มบัปเป้ ไปเอง เข้ากลางมาถึง RONALDO แล้วโอกาสของ Cristiano Ronaldo ครับสี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับง่ายๆครับลูกนี้ ยิงเบาๆครับเน้นทิศทางครับ นี่โชว์ท่าดีใจซะหน่อยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งครับนำห่างแล้วก็สามแต้มก็ <laughs> เป็นของเรอัลมาดริดแล้วครับวันนี้ ไม่พลิกโผแล้วครับ จังหวะยิงนี้ยิงง่ายๆครับไปเข้าไป โอกาสของอาราเบสครับแล้วได้จบ ปัดทิ้งออกไปก่อนครับ ยิงกันสั้นๆโรโดโด ได้ด้วยโรโดโอ้แล้วเรียกฟาวได้ด้วยครับโรโด ติดเครื่องจาก RONALDO ครับโรโดไปเองติดเครื่องแล้วโรโดหนีได้ข้างในมีแล้วครับ โรโดแปะกลับมาถึงบาเบเด้ได้ยิงยัดเลยครับ ยังไม่ได้ครับบาเบเด้ บิลลิงแฮม จ่ายให้บาเบเด้ บาเบเด้ได้แล้วบาเบเด้จบ จบแต่ไม่จบครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับเป็นเรอัลมาดริดนะครับบุกมาชนะถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับ จาก RONALDO และเอ็มบัปเป้และก็เบลลิงแฮมครับ จบเกม RONALDO โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเขากดไปถึงสองประตูช่วยให้เรอัลมาดริดบุกมาชนะอาลาเบสถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง RONALDO แข่งขันในลีกลาลิกาสเปนอย่างดุเดือดมีทั้งวันที่โชว์ฟอร์มออกมาได้ดีและไม่ดีเหตุผลเพราะเขาเองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับแผนการของชาบีอลอนโซที่ฤดูกาลนี้เขาเปลี่ยนมาใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ซึ่งแตกต่างกับฤดูกาลที่แล้ว ด้วยฟอร์มที่ดีของ RONALDO ในช่วงที่ผ่านมาเขาถูกเรียกตัวไปช่วยทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันคือศึก Football ยูโรซึ่งทางทีมชาติเองได้แจ้งว่าให้เขาเตรียมตัวกับการแข่งขันที่ต้องเจอกับยูเครนและฟินแลนด์ในรอบแบ่งกลุ่มเขาซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไปลุยศึก Football ยูโร เพื่อที่จะให้ผู้คนในชาติยอมรับและวันนี้ก็มาถึงวันที่โปรตุเกสต้องดวลกับยูเครน ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบหก ครับ โรนัลโด พลิกกลับมาได้โรนัลโดไปเอง เล่นกันสั้นๆเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับผู้เล่นของโปรตุเกสแล้วโรนัลโดจบเองเลยครับ โอ้ยิงไม่ค่อยดีครับยิงเหินออกไปครับ เผาได้โรนัลโดเล่นต่อได้เลย ไปแล้วครับ ปีกขวาของโปรตุเกสครับแล้วดูความพลิ้วของโรนัลโด ชอร์เดเวส ถึงโรนัลโดโรนัลโดแล้วโอ้โหโชว์อีกแล้วโรนัลโด โรนัลโดหนีได้ด้วย RONALDO โยนเข้ามา อืมไม่มีใครครับ ลามอส ถึงเจ้าเนเวสแล้วจบโอ้โหยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ ลามอสอีกครั้งหนึ่งจ่ายทะลุให้ RONALDO โอกาสของ Cristiano Ronaldo ยิงใส่ก้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ Cristiano Ronaldo ครับ ยิงขึ้นนำให้โปรตุเกสไปก่อนในนาทีที่ยี่สิบแปดครับ แล้วมานั่งสำรองของโปรตุเกสนี่แน่นเอียดเลยครับทุกตำแหน่งครับ ยิงสวยนะครับยิงดีด้วยครับ RONALDO ไซก้อยเข้าไปเนี่ย หัวสิทธิ์เซฟครับ โอกาสของยูเครนบ้างครับ ไปเองแล้วจบเลยครับ แต่ไม่ผ่านมือของดิโก้คอต้าครับยกมา RONALDO ผู้ตัดสินเป่าฟาวเลยครับ แล้วใบแดงด้วยครับเหลือผู้เล่นสิบคนครับยูเครน แล้วดูจังหวะโอ้โหเทพจะบินมาเลยขาคู่เลยครับ ขาคู่แบบนี้ลงไปนั่ง ข้างสนามก่อนแล้วกันครับ เป็นฟรีคิกของโปรตุเกสครับ ตำแหน่งของโปรตุเกสเนี่ยผู้เล่นค่อนข้างเยอะครับ มีให้เรียกค่อนข้างเยอะเลย Cristiano Ronaldo โอ้โหยิงหลุดกรอบไปเองครับ ไม่มีอะไร ดูจังหวะนี้ที่ยกของ RONALDO ครับความสามารถเฉพาะตัวครับ นี่ยกถึงเจ้าเนเวสครับ แต่ว่ายิงทิ้งออกไปครับเจ้าเนเวส ครึ่งแรก RONALDO โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกดไปหนึ่งประตูและยังเรียกใบแดงทำให้ทีมชาติยูเครนเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนแต่เกมยังไม่จบและพวกเขาต้องลุยต่อ เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเป็นโปรตุเกสได้เคลียร์แล้วครับ RONALDO ดักสวย RONALDO มีข้างหน้าวิตินยายิงติดบล็อกครับ จังหวะที่ เอาบอลกลับมาครับ โอ้โหลูกเล่นเยอะครับ RONALDO การของยูเครนยิงติดเซฟของเดียโก้คอตต้าครับ เป็นเตะมุมของยูเครนครับ มันก็มาได้โขกแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับตีเสมอครับ โอ้โหแล้วโล่งๆครับเทคตัวหม่งแบบง่ายๆเลยครับ RONALDO ทำฟาวล์แล้วครับ ต้องเรียกมาคุยครับผู้ตัดสิน ก็เป็นใบเหลืองของ RONALDO ครับ นาทีที่หกสิบสามครับดูจังหวะเข้าครับ ฟรีคิกระยะอันตรายแล้วครับ แล้วเป็นสองประตูต่อหนึ่งเลยครับ โอ้โหยิงคมมากครับ ไม่รู้จะบินเซฟยังไงเลยครับ ดูจังหวะที่ปั่นเข้าไปครับวางเท้าดีมาก สุดมือเลยครับเหยียดมือไปแล้วก็ไม่ถึงครับ ชาเดเวสได้จบบ้างไม่ได้ครับ RONALDO พักอกได้แล้วโอกาสของ Cristiano Ronaldo เน่งๆก็ยังไม่ได้ครับ โอ้ยเซฟแล้วเซฟอีกครับ ฟอร์มค่อนข้างดีครับยูเครน ดูจังหวะยิงเข้าไปครับโอ้โห ระยะประชิดครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับเป็นโปรตุเกสนะครับมาพ่ายให้กับยูเครนสองประตูหนึ่งครับ RONALDO โชว์ฟอร์มที่ดีออกมาในนัดแรกของทัวร์นาเมนต์แต่นั่นก็ยังไม่พอเพราะพวกเขาต้องพ่ายให้กับยูเครนถึงสองประตูต่อหนึ่ง ด้วยผู้เล่นที่เหลือเพียงแค่สิบคนเท่านั้นถึง RONALDO จะโชว์ฟอร์มที่ดีกับสโมสรแต่ในทีมชาตินั่นมันคนละเรื่อง เพราะในฤดูกาลที่แล้ว RONALDO ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติในนัดอุ่นเครื่องโดยเขาลงเล่นไปทั้งหมดสองนัดและทีมก็แพ้ทั้งสองนัดนี่เป็นประสบการณ์อีกครั้งที่มันทำให้ RONALDO ต้องทุ่มเทมากกว่าเดิมเพื่อคว้าชัยชนะในทุกการแข่งขันให้ได้ และนัดสุดท้ายในสัปดาห์นี้ของเกมทีมชาติโปรตุเกสเจอกับฟินแลนด์หากพวกเขาแพ้ในเกมนี้เท่ากับว่าพวกเขาจะไม่มีสักแต้มไว้ในมือเลยซึ่งมันก็หมายถึงพวกเขาจะตกรอบและหยุดอยู่แค่ตรงนี้ และนี่เป็นโอกาสที่ดีที่ RONALDO จะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในนามทีมชาติ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับโปรตุเกสเจอกับฟินแลนด์แล้วครับ จ่ายถึงยังไงแล้วยิงเลยครับเข้ามือของดิโอโก้คอต้าครับ RONALDO เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ RONALDO อีกครั้งหนึ่ง RONALDO ยิงเลย RONALDO อีกแล้วครับ ไปเอง RONALDO ได้จิ้มมาก็ยังไม่เป็นประตูครับ จังหวะที่จิ้มเข้าไปครับมันมุมแคบแล้วนะครับ ทำได้ดีแล้วแต่ว่าไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูครับ ดูจังหวะนี้ของฟินแลนด์ เข้าในมาได้ยิงเออได้เซฟครับผลัดกันเซฟบ้างครับเดียโก้คอสตาครับ RONALDO RONALDO เข้ากลางมาถึงเจ้าเนเวสได้ยิง บินแล้วบินอีกครับ เนเวสถึง RONALDO RONALDO แล้วจบด้วยเลอาก็เซฟอีกครับก็ยังไม่ได้ประตูครับ RONALDO อีกครั้งหนึ่ง RONALDO ยิงเลยแล้วก็ก็ปัดอีกแล้วครับ โอ้โหเซฟบ่อยเหลือเกินครับ แค่ครึ่งเวลาแรกนี่เซฟไปหลายเซฟมากแล้วนะครับ รูเบนดิอาสยิงหลุดกรอบไปครับ ไม่มีอะไรครับ จังหวะยิงเนี่ย ไม่ได้เงยหน้ามามองเลยครับ ยิงไปชน scoreboard ครับ ก็ยังเซฟอีกแล้วครับ โอ้โหจะเซฟอะไรขนาดนั้นครับ ผู้ตัดสินปรับหมดเวลาแล้วครับครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ครับ เริ่มเขี่ยครึ่งหลังเลยครับ RONALDO ยิงไกลไปก็เข้ามือครับ เป็นโปรตุเกสนะครับที่จะเป็นฝ่ายบุกซะมากกว่าครับ เดี๋ยวเอายิงไปก็เข้ามืออีกแล้วครับ โยนข้ามฟากมา เก็บได้ด้วย RONALDO กระดกมาถึงเนเวสเลยครับ RONALDO อีกครั้งหนึ่ง พยายามเชื่อมเกมขึ้นไปครับจนพอสุดท้ายก็ต้องจบแล้วครับ RONALDO โอกาสของ Cristiano RONALDO หนึ่งประตูต่อศูนย์จาก Cristiano RONALDO ครับโอ้โหยิงไกลเลยครับ สุดสวยเลยครับลูกนี้ ได้เฮแล้วครับแฟนบอลโปรตุเกสครับ อืมก็ไม่มีใครจะคิดว่าจะยิงเอาดื้อๆครับดูจังหวะยิงครับ โอ้โห ยิงยัดมาดื้อๆเลยครับ หมดสิทธิ์เซฟแล้วครับ Cristiano RONALDO ครับทำประตูให้โปรตุเกสขึ้นนำในนาทีที่หกสิบห้าครับ สองเกมไม่ยิงไปสองประตูแล้วครับ มีการเปลี่ยนมานั่งสำรองครับเอารูเบนยัสออกแล้วก็ เปลี่ยนตัวลงมาแทนครับ RONALDO อีกครั้งหนึ่ง RONALDO โรไปเองหมุนมา ถึงเลอา RONALDO RONALDO ยิง ติดบล็อกเลยครับ ในสวนของฟินแลนด์บ้าง แล้วไปพลาดตรงนั้นลามอส จ่ายถึง RONALDO โอกาสของ Cristiano RONALDO ครั้งหนึ่งลูก รอบนี้ไม่ผ่านในมือครับ เปลี่ยนเอาเลอาออกไปครับแล้วก็ส่งบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับห้องเครื่องของโปรตุเกสลงมาแทนครับ การที่จะส่งบรูโน่ลงมาเนี่ยก็จะทำให้โปรตุเกสเนี่ยมีมิติในการเล่นมากขึ้นครับ ต่อบอลกันไปเรื่อยๆครับ เนเวสถึงจอห์นเนเวส RONALDO แปะให้บรูโน่แล้วถึงกอนซาโลลามอสโอ้โหสองประตูศูนย์ครับ ปิดเกมได้เลยครับนาทีที่แปดสิบเก้าครับกอนซาโลลามอสครับ อืมแล้วนี่ครับ แผนของโปรตุเกสครับส่งบรูโน่เฟอร์นันเดสลงมาครับแอสซิสต์เลยครับบรูโน่ลงมาก็ทำให้มิติในเกมรุกของโปรตุเกสเนี่ย มีโอกาสมากขึ้นครับ ไม่จับเลยครับ ยิงดีมากๆครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับ เป็นโปรตุเกสนะครับ ที่เฉือนเอาชนะฟินแลนด์ได้สองประตูศูนย์ครับจาก RONALDO และก็กอนซาโล รามอสครับ และนี่เป็นก้าวแรกในเกมการแข่งขันระดับทีมชาติ เขายิงไปหนึ่งประตู และมีส่วนร่วมกับการทำประตูของกอนซาโล รามอส ทำให้โปรตุเกสเฉือนเอาชนะฟินแลนด์ไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์ และพวกเขาเป็นฝ่ายที่กุมสามแต้มเอาไว้ในมือ